สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการผลิตอาหารไก่ไข่ สมาชิกในกลุ่มเด็กหญิงสิริบัลลังก์กิทยุง
สวัสดีค่ะ
สองเด็กหญิงสุชาดาบุญงาม สวัสดีค่ะ สามดิฉันเด็กหญิงกิติการจอทอง สวัสดีค่ะ ส่วนประกอบมีดังนี้
ข้าวโพดหรือปลายข้าว ยี่สิบแปด กิโลกรัม รำ สอง รำ ห้า กิโลกรัม สาม กากถั่วเหลือง แปดจุดเจ็ด กิโลกรัม
ไดแคลเซียมฟอสเฟตหนึ่งกิโลกรัม
เมื่อกี้เมื่อกี้อะไรนะครับลองบอกชื่อใหม่สิเมื่อกี้
ไดแคล
ไดแคลเซียมอะไร ฟอสอะไร
ฟอสเฟต
อ่าไดแคลเซียมฟอสเฟตนะครับเมื่อกี้บอกชื่อผิดโอเคอ่าต่อไปครับ
ดีแคลดีแอลเมไทโอนีนค่ะ ศูนย์จุดศูนย์หก กิโลกรัมค่ะ
และอะไรต่อไปเลยครับ
และแอลไลซีน ศูนย์จุดศูนย์สองห้า กิโลกรัม
อ่าใส่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อที่เห็นนี่เนาะ
ครับ
โอเคต่อไปเลยครับ
เปลือกหอยป่น สามจุดสี่ กิโลกรัมค่ะ
อ่าอ่าเปลือกหอย เป็นส่วนสำคัญของอาหารไก่ไข่นะครับเนี่ยเปลือกหอย อ้าว
พรีมิกซ์ สองจุดศูนย์จุดสองห้า กิโลกรัมค่ะ
อ่าพรีมิก อ่า
และเกลือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า กิโลกรัมค่ะ
เกลืออ่ามีเกลือด้วยเนาะ
ครับ
รวมค่าโปรตีนทั้งหมด ห้าสิบ กิโลกรัมค่ะ
อันนั้นน้ำหนักครับห้าสิบกิโลกรัม อ่าโปรตีนหนูได้คำนวณออกมาหรือยัง
ยังค่ะ
อ่าคำนวณค่าโปรตีนด้วยนะครับ
ค่ะ
สำหรับไก่ไข่โปรตีนก็จะอยู่ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครูว่าปลาป่นล่ะ
โอเคอ่ะ ปลาป่นใส่หรือยัง ปลาป่นเท่าไหร่ครับ
ปลาป่น
ซ้ำให้หน่อยเออ
สองจุดห้า กิโลกรัมค่ะ
ไหน สองจุดห้า อ้าวปลาป่นตัวสำคัญนะครับนี่โปรตีนสูงมาก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฉพาะปลาป่นนะครับ ผสมกับอย่างอื่นอ่าโอเคเคาะด้วยเคาะด้วยเออเอา คิดว่าล้นไหมมองดูแล้ว
ไม่
ไม่ล้นก็ไม่ต้องปิดนะครับอ้าวเตรียมพร้อมสตาร์ท อ้าวสามสี่อ่าเอาเอาลากลากนี่มา กระบะกระบะ อ้าวการหกนะครับเสียดายของ นี่เป็นกระบวนการผสมนะครับ เราจะผสมทุกอย่างให้เข้ากันโดยเครื่องผสมนะครับ ก็เครื่องนี้อเนกประสงค์นะครับใช้ผสมปูนก็ได้ผสมอาหารผงของสัตว์ก็ได้นะครับ แล้วก็ผสมได้หลายๆอย่างนะครับ ใครจะสร้างบ้านดินก็ตัวนี้ได้เลยนะครับ โอเคเมื่อผสมได้ที่แล้วก็ จะอัดเม็ดก็เอาไปผสมกับน้ำแล้วออกมาเป็นเม็ดถูกไหมครับคุณบูมอ่านะครับ แต่เราต้องผสมน้ำก่อนเนาะ